AML Box สวัสดีครับ คราวก่อนเราดูภาพนิ่งกันไปละ คราวนี้เรามาดูภาพดุกดิกกันบ้าง ชุดประแจตัวสั้นไซส์มินิจาก dewalt ชุดนี้ ผมได้มาพักหนึ่งแล้วแหละ มันเป็นตัวสั้นเนาะเอาไว้ใช้งานในที่แคบ กล่องเนี้ยมันก็จะมีมา 7 ตัว 7 ขนาด เล็กสุดก็จะเป็น 10 มิลลิเมตรไล่ขึ้นไป 12 13 14 15 17 แล้วก็ใหญ่สุดที่ 19 มิลลิเมตร มาเปิดดูกัน ตัวเนี้ยอย่างที่บอกมันก็จะเน้นทำงานในที่แคบเนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้เน้นเรื่องแรงบิดอะไรมากมายมาอย่างมาดูตัวใหญ่สุดตัวเนี้ย เป็นขนาด 19 มิลลิเมตร ปั๊มโลโก้ dewalt ไว้อย่างสวยงาม ชุบโครเมียมมาเงาแวบ ด้านหนึ่งเป็นปากตายอีกด้านหนึ่งเป็นกรอกแกรกเนาะ มาลองวัดขนาดดู ตัวนี้ ใหญ่สุด มันจะยาวสักเท่าไหร่ 19 มิลลิเมตรตัวใหญ่สุด ยาวอยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย 5 นิ้วหน่อยๆ ก็ประมาณ 13.5 เซนติเมตร ไว้ใช้ในที่แคบเนาะตามวัตถุประสงค์ แล้วถ้าเกิดเป็นตัวเล็กสุดล่ะ ตัวเล็กสุดเนี่ยเป็น 10 มิลลิเมตรเนาะก็เหมือนกันด้านหนึ่งเป็นปากตายด้านหนึ่งเป็นกรอกแกรกเหมือนกัน ตัวเล็กสุดเนี่ยจะขนาดไหน เล็กสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 9 เซนเท่านั้นเองเล็กมาก เพราะฉะนั้นมันก็จะใช้ในที่แคบได้ดีตามที่เขาออกแบบมานั่นแหละ ก็มีปั๊มโลโก้ dewalt เหมือนกันทุกตัวนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นรหัส ตัวเรียกอะไรนะ part number ไหมเนาะอันนี้ 12 มิล อันนี้ก็เป็น 13 มิลลิเมตร แล้วก็มาที่ 14 มิลลิเมตร 15 มิลลิเมตร แล้วก็ 17 มิลลิเมตรโอเค 19 เราดูไปละมี sound effect เสียงรถประกอบ เพราะนี้เป็นเครื่องมือที่ใช้กับรถเนาะ สวยงามอยู่ในกล่องแพ็กเกจล็อกได้ อันนี้ก็ยกทั้งแผงไปแขวนผนังได้เลย โอเค ประมาณนี้ มีขายแล้วนะในบ้านเราเนี่ยใครสนใจก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ ร้านไว้ให้ที่คำบรรยายใต้วิดีโอก็ไปซื้อหากันได้เลย ผมไม่ได้เป็นคนขายนะ <laughs> เดี๋ยวลิงก์มันพาไปที่ร้านที่เขาขายเนาะ สำหรับวันนี้ AML Box วันนี้ไม่ใช่งานไม้ homemade นะ เพราะว่าไม่ได้ทำงานไม้ AML Box เป็น part Do it myself ก็ จบแค่นี้แหละ เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe วันนี้สวัสดีจ้า